สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน แป๊บนึงสวัสดีค่ะแม่ ขอดูคอมเมนต์ในโทรศัพท์แล้วเพราะมันมันมองไม่เห็น สวัสดีค่ะ เดี๋ยวสมาเล่าฝันนะคะ ฝันอีกแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่ แป๊บนึงนะคะนมก่อน ฝันนะคะ ฝัน ฝันเมื่อคืนค่ะ ฝันว่าเห็นผี ผีซอมบี้ ผีซอมบี้จ้ะ วิ่งหนีตลบอบอวน โอ้ย น่ากลัวมากค่ะเมื่อคืนฝันเห็นผี แล้วก็ฝันว่าลูกสาวโดน โดนผี โดนผีซอมบี้เนาะ ซอมบี้เอา เอา เอามีดตัด ตัดท้องอะไรเงี้ย เราก็โมโหมากเลย เราก็สู้กับซอมบี้แล้วเราก็เอา เอา เอามีด เอามีดฟันซอมบี้ค่ะ ถ้าให้ตีเป็นเลขก็จะตีเลขกับลูกสาวเนาะ ลูกสาว ศูนย์เจ็ดจ้ะ ศูนย์เจ็ด ศูนย์หนึ่ง ค่ะ ศูนย์เจ็ด ศูนย์หนึ่ง ค่ะ แล้วก็ ศูนย์ศูนย์ ผีก็ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สี่ ศูนย์ ศูนย์เจ็ด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ค่ะ เลขฝันหลอก <laughs> เลขผีหลอกค่ะเลขผีหลอกใช่ใช่ เลขผีหลอกแล้วก็ลูกสาว เอ่อวันเกิดลูกค่ะเอาวันเกิดลูกสาวนะคะศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์อืมศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ ส่วนมากฝันเห็นลูกสาวชอบมาวันเกิดค่ะ ศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่หนึ่งสี่ เลข ชอบน้องจาด้าค่ะ ใช่ค่ะลองดูนะคะเผื่อเผื่อวันนี้จะมา เผื่อ เผื่อจะไปลง ที่นั่ง ฮานอยนะคะที่นั่งทะเลฮานอยไปเที่ยวทะเล ฝันผีฝันแบบน่ากลัวมาก <laughs> รวยๆค่ะรวยๆค่ะ เพิ่งตื่นก็เลยมาขอไลฟ์ ไลฟ์เล่าให้ฟังก่อนเผื่อมาอีก วันนี้มีลาวเหรอคะอ๋อใช่เผื่อมาเพื่อนบ้านเนาะ อืม เผื่อมาเพื่อนบ้านนะ แล้วก็อายุอายุน้องด้วยนะคะอายุน้อง หกขวบค่ะศูนย์หก ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์สี่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หกอ่ะ วันนี้มีราวค่ะนะคะ ลองลองไปเที่ยวเพื่อนบ้านเนาะ เพื่อนเพื่อนบ้านเลยฮานอย ใครมีทุนก็จัดไปค่ะ ไม่ได้แนะนำให้พนันให้เล่นการพนันนะคะ แต่ว่า เสี่ยงเบาๆเนาะ เผื่อได้โชคนะคะ เผื่อได้โชค เผื่อได้โชคได้ลาภก็ว่ากันไป นะ ได้โชคก็ทำบุญกันต่อค่ะ ไม่ตรง ไม่ไม่ใช่ว่าแบบว่าไอรินจนติดนะคะ <laughs> ไม่ฝันก็ไม่ได้เล่านะคะถ้าฝันก็จะมาเล่าให้ฟังเผื่อ เผื่อเพราะว่าเคยฝันได้นะฝันได้บ่อยแต่ก่อน แต่ก่อนก็ชอบเล่นเหมือนกันนะคะ วันเกิดวันน้องเจด้าวันไหนวันที่เจ็ดค่ะนี่แหละค่ะตัวนี้แหละค่ะชอบมาศูนย์เจ็ดวันที่เจ็ด เพราะว่าฝันน้องเห็นน้องเจด้าที่ไรชอบมาตลอดนะคะ มามาชอบมาวันเกิด อายุอายุหกขวบนะอายุศูนย์หก ถ้าเลขผีก็ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่นะ ฝันว่าฝันฝันเห็นผีนี่ จะมานะ อืม กาแฟแม่ เพราะว่า ก็ไม่ได้ฝันถ้าฝันก็จะมาเล่านะคะถ้าฝันทุกวันก็เล่าทุกวันถ้าไม่ฝันก็ไม่ได้เล่านะคะ เพราะว่าแต่ก่อนเคยฝันแล้วฝันได้แล้วก็ไปแต่ก่อนมีมีห้องเข้าห้องกับพี่ๆเขาเนาะที่เขาชอบ แล้วเขาไปเล่าฝันก็มาจริงนะมามามาตลอดนะ นานแล้วก็ไม่ได้เล่า ก็เลยแบบอืมมาเล่าในนี้ก็แล้วกัน เผื่อมี มีคนอยากไป มีคนพี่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 น้องๆเที่ยวฮานอยด้วยเนาะ แม่เป็นคนมีเซนส์นะคะแบบนี้ ถามว่ามีไหมก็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 บอกไม่ถูกแต่ว่า เคยฝันแล้วแล้วแล้วมานะคะบางทีเคยฝันฝันเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับแฟนอะไรเงี้ยก็เล่าให้แกฟังวันสองวันก็เป็นจริงอะไรเงี้ยเป็นมันเป็นบางครั้งนะคะ ถ้าฝัน แต่ถ้าฝันเรื่อง หวยแล้วก็มาตีตีอะไรเงี้ยได้ ก็เลยอยากมาแบ่งปันเนาะว่า พี่ๆเพื่อนๆที่ติดตาม ชอบเที่ยวฮานอยชอบเอ่อ เที่ยวประเทศเพื่อนบ้าน ชอบรัฐบาลเราอะไรเงี้ยก็จะมาเล่าให้ฟังถ้าฝันดีๆถ้าไม่ฝันดีๆหรือไม่ฝันก็ไม่ได้เล่านะคะ อยากให้ อยากให้ได้เนาะถ้าได้ได้ก็ดีไม่ได้ก็ <laughs> ไม่เป็นฝันนะ แต่ส่วนมากก็ จะเอาฝันที่ดีๆอะที่ตัวเองคิดว่าอืมน่าจะมาอะไรเงี้ยอืม ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูที่เข้ามาทักทายทุกวัน ก็ เสร็จไลน์นี้แล้วก็จะโจ้แล้วก็จะลงเดี๋ยวจะทำงานบ้านต่อ <laughs> ต้องมามาบอกก่อน ต้องเข้ามาบอกก่อนก่อน หวยจะมานะ ก่อนที่ตั๋วจะปิดนะคะ ตั๋วไปทะเล ไปแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยว วันหน้าจะแวะ มาใหม่ถ้าฝันก็จะมาไลฟ์สดให้ฟังนะคะถ้าไม่ฝันก็ ไม่ได้เล่าตามที่พูดไว้นี่แหละค่ะ ถ้าฝันก็สิมาเล่าให้ฟังเด้อ ไปแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยว พรุ่งนี้ถ้าฝันดีจะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะขอบคุณหลายๆค่ะที่เขามาเบิ่งที่เขามาติดตามขอบคุณค่ะขอให้ รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย